กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ มีพระมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเรา มาดูกัน เลยดีกว่านะครับ วันนี้ก็จะไปเร็วๆหน่อยนะครับพี่ นี่ นี่มีอย่างละกล่องนะครับ นี่เหรียญสวยนะครับเนี่ยเคยได้มาแล้วนะครับ รอบหนึ่งก็สภาพแบบ มาในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูข้างในนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่เคยดู ติดตามช่องของผมก็น่าจะเคยดูเหรียญนี้แล้วนะครับ นี่นะครับด้านใน เหรียญนี้เป็นเหรียญย้อนยุค ปีสิบเจ็ดนะครับเนี่ย สภาพสวยมากเลยครับ พร้อมกล่องแบบหรูหรา เดี๋ยวดูข้างในนิดนึงครับ นี่เป็นกล่องเปิดแบบนี้นะครับ นี่ มาในเลี่ยมไมคอนแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะพี่ๆ นี่ติดติดจีวรหลวงพ่อนะครับ อันนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญย้อนยุคปีหนึ่งเจ็ดนะครับ จะมีหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้านะครับ มีอย่างละกล่องนะครับพี่ๆ มีอย่างละเหรียญนะครับ รุ่นพิเศษย้อนยุคสองห้าหนึ่งเจ็ดนี่ สภาพสวยครับ ทองแดงผิวไฟนะครับ นี่สวยๆเลย เดี๋ยวมาดู ย้อนยุคหนึ่งเก้า เป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงแบบนี้นะครับ ข้างนอกก็จะมีกล่องกระดาษแข็ง ให้อีก มาในกล่องเดิมๆครับพี่ สวย ลักษณะแบบ รุ่นนี้เป็นเลี่ยมมาจากวัดเลยนะครับ ออกจากวัดก็จะได้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆ นี่เป็นย้อนยุคหนึ่งเก้านะครับ ก็เป็นเหรียญย้อนยุค เหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อคูณนะครับ มีโค้ด ติดจีวรนะครับ ย้อนยุคบารมีหนึ่งเก้า สวยๆครับพี่ ทองแดงผิวไฟยังไม่ได้ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้น นี่พร้อมขึ้นคอครับ องค์ละองค์ละสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆองค์ละสามร้อยห้าสิบครับนี่ มาพร้อมกล่องเดิมๆเซตเดิมๆเลยครับ ต่อไปเป็นนี่ครับมีเหรียญสวยๆ เหรียญนี้เป็น เป็นพระที่แบบราคาไม่สูงนะครับแต่แต่สวยนะครับเนี่ยส่วนตัวชอบมากเลยนะครับ เป็น เป็นกะไหลนะครับ นี่ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะครับ หลวงพ่อภูวัดไผ่ล้อมนะครับนี่เดี๋ยวดูหน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องเขียนว่า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้าพระกฐินให้มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทอดถวายณวัดไผ่ล้อมนครปฐม สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี่กล่องเดิมๆเลยนะครับ มาดูด้านหน้ากันครับ นี่ พระสวยมากเลยนะครับเนี่ย กะไหลทองสวยๆตรงนี้ ตรงนี้มีโค้ดนะครับ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนครปฐม โค้ดพูนนะครับ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะครับ พระพุทธชินราชสวยๆ ผิวสวยมากๆเลยนะครับ ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยแบบ ผมคิดว่าเป็นทองคำเลยนะครับ นี่ผิวสวยเหมือนทองคำแท้เลยนะครับมาในกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ เหรียญเหรียญนี้เอาสองร้อยนะครับ เหรียญนี้เอาสองร้อยครับผม นี่ พระดีพิธีใหญ่นะครับ พระพุทธนราวันตะบพิตรนะครับนี่ เทิด ทะเจ็ดสิบสามพรรษาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ แบบ เช่นแบบมวลสารจิตรลดาอย่างนี้นะครับแล้วก็มี ที่สำคัญเนี่ยมีเส้นพระเกศาของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าองค์นี้จะเห็นหรือเปล่าบางองค์เนี่ยก็จะมีแบบผุดขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ สวยๆครับ นี่มีมวลสารด้วยนะครับ เป็นพระพิธี มงคลนะครับ น่าเก็บสะสมมากนะครับ พี่ๆท่านไหนที่เป็นสาย พระเครื่องของในหลวงก็ น่าเก็บนะครับเนี่ยรุ่นเนี้ย ยังไม่ได้บอกราคาใช่ไหม เออ เอาเอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่กล่องนี้ พระพุทธนราวันตบพิตร นี่ต่อมาเป็นเหรียญ เป็นเหรียญพระสายป่ากรรมฐานนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับ เหรียญพระอาจารย์คำพองนะครับ ด้านหลังด้านหลังเป็นเป็นพานพุ่มนะครับ ปีสามหกนะพี่ๆแบบ สวยมากๆเลยนะครับนี่ออกแบบได้สวยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านะ คือแบบอันนี้เป็นซองเดิมนะครับพี่ๆผมไม่อยากแกะนะครับเผื่อพี่ท่านไหนแบบ อยากได้เป็นแบบเดิมๆนะครับก็จะส่อง ยากหน่อยนะครับพี่ๆนี่ดูรายละเอียดครับสวยงามมากครับการออกแบบเหรียญนี้ ด้านหน้าเขียนว่าพระครูสุวรรณโนปมคุณคำพองติสโล นี่ ด้านหลัง ที่ระลึกงานฉลอง อายุครบหกรอบวัดถ้ำกกดู อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี ปีสามหก ทองแดงผิวไฟนะครับพี่ๆสวยมากเลยนะครับสวยมากทั้งสองเหรียญเลยนะครับ ดูรายละเอียด ออกแบบได้สวยงามนะครับเนี่ยเหรียญนี้ ความคมชัด เป็นพิมพ์ที่แบบ แกะรูปเหมือนได้สวยมากๆเลยนะครับ เอาเหรียญละหนึ่งร้อยนะครับพี่ๆ พระอาจารย์คำพองเอาเหรียญละหนึ่งร้อยนะครับ พระกรรมฐานลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับผมนี่ต่อมาก็เป็นเหรียญยอดนิยมหลวงพ่อคูณอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่ เหรียญยอดนิยมราคาเบานะครับเหรียญทหารเสือนะครับ นี่ สวยๆครับพี่ เดิมๆ นี่ดูขอบตัดครับผม ทองแดงลมดำครับ นี่ตามซอกเหรียญก็ตามพื้นก็ยังมีสีลุ้งๆอยู่นะครับ ถือว่าสภาพสวยนะครับเนี่ย นี่สิบสองสิงหาสองห้าสามหกนี่ ด้านหลังเป็นพระปรมาภิไธยย่อสกนะครับ รุ่นเขาเรียกรุ่นทหารเสือนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมอีกเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อคูณนะครับ แต่ว่าราคาไม่แพงนะพี่ๆ เหรียญนี้ผมเอาสามร้อยแล้วกันครับพี่ๆ สภาพสวยครับผม เหรียญเหรียญสวยเลยนะครับ นี่จมูกแบบ ยังสวยอยู่นะครับ โดนนิดนิดหน่อยครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญนะครับ ว่าส่วนที่สูงที่สุดนะ เอาสามร้อยครับผม เหรียญทหารเสือหลวงพ่อคูณ นี่ก็มีเหรียญหลวงปู่แหวน สวยๆครับ ผิวไฟสวยๆ นี่ เป็นด้านหลังเป็น พระปรมาภิไธยย่อนะครับ พปล ปีสองห้าหนึ่งเก้า ดูเหรียญครับ สวยมากๆเลยครับ ผิวไฟ นี่ด้านหลังมีจุดตรงนี้นะครับ วิธีดู เหรียญ เหรียญรุ่นนี้เบื้องต้นก็ พิมพ์นี้ก็จะมีออกหลายเหรียญหลายรุ่นนะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่แหวนยืนถือไม้เท้านะครับ ดูนิ้วนิ้วชี้จะต้องชี้ออกมานะครับ นี่ เบื้องต้นรายละเอียดความคมชัด ดูนิ้วเท้านะครับ นิ้วเท้าสวยมากนะครับ นี่ลักษณะตัวหนังสือก็จะเป็นตัว แบนๆหนาๆหน่อยนะครับ สวยงามครับพี่ๆ นี่ อ๋อลืมตรงนี้เขียนว่าพระราชศรัทธานะครับนี่ ข้างล่างข้างล่างพระปรมาภิไธย เหรียญนี้สร้าง สร้างน่าจะประมาณ เก้าหมื่น เหรียญนะครับ เป็นเหรียญปีลึกแล้วก็เหรียญสวยแต่ว่าราคายังไม่แพงนะครับ สวยมากครับพี่เหรียญนี้ผิวไฟแบบสวยๆเลย นี่แต่ตรงนี้มีรอยดำนิดนึงนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของเหรียญนะครับเจ้าของเดิมเขาคง เหรียญตามกาลเวลานะพี่ๆ เหรียญนี้เอาสามร้อยครับพี่หลวงปู่แหวน สวยๆ นี่ สวยๆครับสามร้อย นี่ มาดูเหรียญนี้กันดีกว่าครับเหรียญนี้ก็สวยนะครับนี่ผมชอบมะส่วนตัว ส่วนตัวผมก็จะชอบเหรียญแบบ เล็กๆกระทัดรัดนิดนึงนะครับแบบไม่ใหญ่มากนะครับก็ ถ้าเป็นแบบ สมัยรุ่นสมัยก่อนเขาก็จะชอบแบบ องค์ใหญ่ๆเขื่องๆหน่อยนะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้เป็นอันนี้มากล่องเดิมๆเลยนะครับ นี่กล่องเดิมๆแบบนี้เลย นี่หลวงพ่อทวด รุ่น สี่ร้อยสามสิบสอง ปีชาตกาลหลวงพ่อทวดนะครับ นี่หน้ากล่องเขียนเขียนรายละเอียดชัดเจนนะครับพิธีบวงสรวงสามวาระ พิธีมหาพุทธาภิเษกณศาลหลักเมืองจังหวัดปัตตานี วันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าห้าเจ็ด สร้างโดย สร้างโดยศาลหลักเมืองปัตตานีนะครับ ปลุกเสกสามวาระนะครับพิธีใหญ่นะครับเนี่ย นี่เดี๋ยวมาดูเหรียญกันดีกว่าครับ นี่สวยๆเลยนะครับก็เป็นพิมพ์ พิมพ์ย้อนยุคเม็ดแตง หลวงปู่ทวดนะครับ นี่แต่ตรงนี้จะเขียน สี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบสอง ปีนะครับ นี่สภาพสวยๆเลยนะครับ เหรียญนี้เป็น เขาเรียกว่าเหรียญเหรียญลงยาราชาวดีสีเหลืองนะครับ สภาพสวยนะครับเป็นเหมือนแบบเหรียญเป็นเนื้อทองแดงนอกนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนอกนะครับพี่ๆนี่ดูสภาพ นี่ตรงนี้จะเขียนว่าห้าเจ็ดนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะ นี่ตอกโค้ดนะครับสภาพเหรียญเนี่ยสวยมากเลยนะครับนี่ นี่ ดูครับพี่ๆซีนเดิมๆเลยนะครับ ลงยาราชาวดีสีเหลืองนะครับ ผิวเนี่ยสวยมากๆเลยครับ นี่นะครับพื้นเหรียญจะเป็น พื้นเหรียญด้านหน้าจะเป็นลงยาสีเหลืองๆนะครับตัวเหรียญก็จะเป็นลักษณะกระไหลทองนะครับ แต่นี่เป็นเหรียญทองแดงนะครับ นี่ สวยงามมากครับพี่ๆ จัดสร้างน้อยนะครับ จัดสร้างจัดสร้างแค่ ประมาณ สองพัน เหรียญนะครับจัดสร้างประมาณ สองพัน เหรียญนะครับนี่ หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถึง สองพัน เหรียญนะครับอยู่ราวๆนี้นะครับ เหรียญสวยครับมาในกล่องเดิมๆเลยครับ เหรียญนี้ผมเอาสามร้อยแล้วกันครับสภาพสวยสามร้อยครับพี่ๆนี่ก็มี เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนเลย นี่ พระกิ่ง ขออภัยด้วยครับพี่ๆ องค์นี้เป็นพระกิ่ง พญานสังวรนะครับวัดบวรนะครับพี่ สวยๆเลยครับองค์นี้สวยจริงครับ สภาพแบบ สวยๆแต่ว่านี่ตรงนี้เป็นเหมือนลักษณะเหมือนโดนคาบเบ้านะครับแบบ องค์พระไม่ได้ชำรุดนะครับตรงจมูก นี่ รุ่นนี้เป็นรุ่น พระกิ่งยอสอสมบูรณ์พูนสุขนะครับ อยู่ในกรอบก็อาจจะ ลงกล้องลำบากนิดนึงนะครับพี่ๆนี่พระสวยด้านล่างอุดกิ่งนะครับ กิ่งแบบ กิ่งยังวิ่งชัดเจนเลยนะครับ เหรียญนี้ น่าจะออกประมาณปีสามสองนะครับเนี่ยเหรียญนี้ สภาพสวยครับผม เหมือนเดิมครับพี่ๆประกันแท้ทุกรายการ นี่ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่เม็ดพระศกคมชัดหน้าตาคมชัด สวยๆครับพี่ พิธีพิธีของวัดบวรเนี่ย ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็น ปลุกเสกแต่ละทีเนี่ย พิธีดีๆยิ่งใหญ่ทั้งนั้นนะครับของวัดบวรนะครับ สวยๆนะพี่ องค์นี้เอาห้าร้อยห้าสิบแล้วกันครับผมเอาห้าร้อยห้าสิบครับ นี่แล้วก็จะมีเป็นพระใหม่ครับผมสายขุนแผนนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนชอบนะ เป็น พระขุนแผนของหลวงปู่มีชัยนะครับวัดสิงหารนะครับ จังหวัดอุบลนะพี่ อำเภอตะการพืชผลครับ นี่ มีรูปถ่ายให้มาให้ด้วยนะครับ นี่เขียนว่า ขุนแผนกันนิกา เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย นี่ ก็จะเป็นเนื้อแบบ ลักษณะพิเศษแบบนี้นะครับเป็นแบบแล้วแต่องค์นะพี่สีจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ สวยๆครับ พี่ๆเผื่อพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ นี่มีสีลุ้งเป็นสีออกลุ้งๆนิดนึงนะครับ เห็นบางองค์เนี่ย ก็สีสวยๆแบบ สวยเลยนะครับเป็นสีลุ้งๆมีหลายสีนะบางองค์ อันนี้ก็คือแบบแล้วแต่องค์องค์เป็นเป็นองค์องค์ไปนะครับพี่ๆแบบเขาไม่ได้ฟิกว่าองค์นี้จะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ คือเป็นมวลสารนะครับสีของมวลสารนะครับ นี่สวยๆครับพี่ นี่สายหลวงปู่เอ้ยสายสายขุนแผนนะ เมตตาค้าขายครับผม เนี่ยบางองค์ก็จะมีฝังตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดคู่ตะกรุดเงินตะกรุดทองแดงตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ เหรียญนี้เหรียญนี้เอาหนึ่งร้อยนะครับพี่ๆ เผื่อพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ เอาหนึ่งร้อยนะครับ มาพร้อมเป็นลักษณะเหมือนการ์ดนะครับ เป็นรูปถ่ายนะ เป็น print photo นะครับ แล้วก็นี่เป็นผ้าใหม่เหมือนกันครับ เป็นผ้าปกมะขามนะครับนี่มีสององค์นะครับ เดี๋ยวดูองค์นี้ก่อนนะครับองค์แรก เป็นปกมะขามหลวงพ่อคูณนะครับ จิ๋วมากนะครับ นี่ เป็นทองแดงผิวลมดำลุ้งๆเลยนะครับ น่าจะลงกล้องยากนิดนึงนะครับเพราะว่าผมใช้มือถือนะครับพี่ถ่าย แล้วก็พระมันองค์เล็กนะครับพี่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พระแท้แน่นอนครับ ผมการันตีไม่แท้ก็ คืนเงินเต็มจำนวนครับผม ขออภัยด้วยนะครับมัน เล็กมันซูมยากนะครับ นี่ด้านหลังเขียนหลวงปู่คูณเก้าหนึ่งนะครับออกปีห้าแปดนะ องค์นี้เป็นนี่ด้านข้างต่อโค้ดอุนะครับ นี่ซูมยาก มันลงกล้องยากนะครับพี่ๆใช้กล้องมือถือนะครับ นี่แต่สภาพสวยนะครับ แล้วมาดูอีกองค์นะครับนี่ รุ่นคูณเจริญพร ชินบัญชร นี่มาในซองแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นพระเดี๋ยว เรามาดู เดี๋ยวผมแกะพระออกมาให้ดู ที่ซองเขียน พระพรหมมังคลาจารย์เจ้าคุณธงชัย อันนี้หลวงพ่อคูณนะครับ สืบตำนานอมตะวาจาพระอริยสงฆ์ผู้ทรงวิทยาคมสู่วัตถุมงคลหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ พระกริ่งชินบัญชรและผงพายกุมารมหาพูดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ รุ่นคูณเจริญพรชินบัญชร พระพรหมมังคลาจารย์เจ้าคุณธงชัยประธานจัดสร้าง หลวงพ่อคูณและเกจิชื่อดังทั่วประเทศปลุกเสก อาจารย์ชินพรสุขสถิตศิษย์เอกหลวงปู่ทิมเจ้าพิธีบวงสรวง เบิกดินเบิกฟ้าเปิดสามภพและพิธีมหาพุทธาภิเษกณวัดบ้านไร่ นี่ปีห้าแปดนะครับ เออองค์นี้ไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆนี่ สวยนะครับเป็นทรงคลาสสิก เป็นลักษณะคล้ายๆนาคปกของหลวงปู่ทิมนะครับนี่ก็เป็นแบบลูกศิษย์ของท่านนะครับนี่ ตรงด้านด้านขวามือของเรานะครับจะมีโค้ดเป็นโค้ดศาลานะครับของหลวงปู่ทิมนะครับนี่ด้านขวาก็เอ้ด้าน ด้านซ้ายมือก็จะเป็นโค้ดต่อคำว่าคูณนะครับ นี่ ด้านหลังเขียนหลวงพ่อคูณห้าเจ็ดนะครับ ปริสุทโธ ก็ตรงกลางก็จะเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อคูณนะครับเป็นยันดวงนะพี่ๆสภาพสวยนะครับ น่าจะเป็นอัลปาก้านะ คู่นี้ คู่นี้เอาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่ปกมะขามคู่นี้เอาหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ๆสวยนะครับสวยทั้งคู่ นี่เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะ เอ่อมาปิดท้ายด้วยตะกรุดนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่ทราบที่นะเผื่อพี่ๆท่านไหนชอบ สายเครื่องรางนะนี่มาพร้อม สร้อยคอสายเชือกล่มนะครับ ข้างในเนี่ยเป็นตะกรุดเงินนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูดอกหนึ่งนะพี่ๆแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นสีแดงเนี่ยน่าจะเป็นสายสิญจน์ปลุกเสกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ได้แล้ว นี่นะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นลักษณะสายสิญจน์นะครับ นี่ นี่ จะเป็นลักษณะตะกรุดแบบนี้นะครับเป็นตะกรุดเงินนะครับ นี่ข้างในมีจานนะครับ แต่ผมไม่รู้ที่นะครับ นี่เป็นตะกรุดเงินนะครับพี่ๆ ด้านนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูทั้งสองดอกเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาไว้ใส่อีกทีแล้วกันนะครับ อันนี้มันถอดได้นะพี่ๆ แบบไม่ได้ติดกาวนะครับ ด้านนี้ถอดยากนิดนึงนี่ออกมาแล้ว นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นตะกรุดแบบนี้นะครับ นี่มีรอยจานนะครับ เป็นตะกรุดเงินนะ พี่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเก็บอีกทีแล้วกันนะครับพี่ๆ มันใส่ลำบากนะครับเดี๋ยวมาจบคลิปก่อนดีกว่าครับ โอ้ โอ้ยังไม่ได้แจ้งราคา เดี๋ยวตะกรุดเงินตะกรุดเงินพร้อม พร้อมสายเนี่ย ได้ได้ไปทั้งชุดนี้เลยนะครับเดี๋ยว ไม่รู้ที่นะครับอันนี้ไม่รู้ที่จริงๆนะครับเดี๋ยวผมผมขอเปิดราคาที่สองร้อยห้าสิบแล้วกันนะพี่เผื่อพี่ท่านไหนชอบนะ พี่ท่านไหนรู้ก็ มาปิดไปได้นะครับพี่พี่ ตะกรุดเงินครับผมพร้อมช่อยพร้อมพร้อมสร้อยเลยนะครับ ก็ พี่ๆท่านไหนสนใจพระเครื่ององค์ไหนก็ทักเข้ามาสอบถาม ที่ ไลน์ ไอ ดี ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ ไลน์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube เล็กๆช่องนี้ของผมไว้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ